ท่ามกลางกระแสลมทางการเมืองที่พัดผ่านภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความรุนแรงในระดับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน วันนี้ประวัติศาสตร์หน้าใหม่กำลังถูกจารึกด้วยหยาดเหย้าแห่งความขัดแย้ง และการหักหลังที่สั่นสะเทือนไปถึงฐานรากของอำนาจในกรุงพนมเปญ เมื่อภาพลักษณ์ของกำแพงเหล็กที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่ง กลับเริ่มแตกร้าวจากภายในอย่างรุนแรงที่สุด ความลับที่ถูกฝังไว้ใต้พรมของการเลือกตั้งที่เต็มไปด้วยคำถาม ถูกเปิดโปงออกมาโดยบุคคลที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือ Big Brother แห่งกองทัพอย่างเตียบัญ ผู้ซึ่งตัดสินใจก้าวออกมาจากเงามืด เพื่อแฉหลักฐานสำคัญ ที่ชี้ให้เห็นถึงกระบวนการทุจริตที่ถูกออกแบบมาอย่างแยบยลเพื่อรักษาอำนาจของตระกูลฮุนไว้ในมืออย่างเหนียวแน่น สิ่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การปะทะกันทางวาทกรรมทางการเมืองธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิด และแผ่ความร้อนแรงไปทั่วทั้งแนวชายแดนไทยและกัมพูชา ในขณะที่สถานการณ์ภายในกำลังร้อนระอุ ข่าวกรองล่าสุดได้รายงานถึงความเคลื่อนไหวที่น่าสะพรึงกลัว ณ บริเวณช่องอานม้าและภูมะเขือ เมื่อกองกำลังที่เคยจงรักภักดี กลับเริ่มสับสนในคำสั่งจากส่วนกลาง ข้อมูลจากแฟ้มลับทางการทหารระบุว่า
มีการสั่งเคลื่อนย้ายหน่วยรบพิเศษ และระบบอาวุธหนักอย่างปืนใหญ่ M750 และรถถังจำนวนมาก เข้าประชิดชายแดน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากวิกฤตความศรัทธาในเมืองหลวง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ภายใต้เสียงปืนใหญ่ที่เริ่มคำรามขึ้นในเวลา 4 นาฬิกาของเช้าวันนั้น มันคือการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของผู้นำที่กำลังจนมุม มีรายงานที่ยังไม่สามารถยืนยันได้ แต่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางว่า ผู้นำสูงสุดของฝั่งกัมพูชา อาจต้องอพยพเข้าไปอยู่ในฐานบัญชาการใต้ดิน ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างซับซ้อน ราวกับรูที่พักพิงในยามสงคราม เพื่อหลบหนีจากแรงกดดันรอบด้าน ทั้งจากนานาชาติ และจากกองทัพของตนเอง ที่เริ่มวางอาวุธ และหันหลังให้กับคำสั่งที่ไร้ความชอบธรรม ความขัดแย้งในครั้งนี้มีความซับซ้อนมากกว่าแค่เรื่องของพรมแดน แต่มันคือการปะทะกันระหว่างระบอบอำนาจเก่า ที่กำลังล่มสลาย กับกระแสความถูกต้องที่โลกกำลังเรียกร้อง ประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่มีความแข็งแกร่งทางยุทโธปกรณ์ และเทคโนโลยีระดับสูง ได้เฝ้าสังเกตการณ์ความล่มสลายนี้ ด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง
กองทัพไทยภายใต้การนำที่มีสติสัมปชัญญะ ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงอำนาจการป้องปรามเชิงรุก ที่ทำให้ทุกความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม ถูกตรวจจับได้ในทันที ด้วยระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ที่ติดตั้งไว้ตลอดแนวตะเข็บชายแดน นี่คือเกมกระดานแห่งอำนาจ ที่เดิมพันด้วยอธิปไตย และอนาคตของคนทั้งชาติ เมื่อทหารในพนมเปญเริ่มตั้งคำถามว่า พวกเขาจะรบไปเพื่อใคร ในขณะที่ผู้นำของพวกเขา พยายามซ่อนตัวอยู่ในเงามืด และทิ้งให้ประชาชนเผชิญกับผลกรรมของการทุจริต ที่กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ในการเผาไหม้อาณาจักรที่เคยรุ่งเรือง ให้กลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา ดึงสติกลับมามองที่ความจริงที่เจ็บปวด เมื่อความศรัทธาขาดสะบั้น กองทัพที่เคยยิ่งใหญ่ ก็ไม่ต่างจากปราสาททรายที่รอวันทลายลงมา หลักฐานที่เตียบันนำออกมาตีแผ่ต่อสายตาชาวโลกนั้น เปรียบเสมือนระเบิดนิวเคลียร์ทางการเมือง ที่ทำลายความชอบธรรมทุกประการในการบริหารประเทศ การฉ้อฉลในคูหาเลือกตั้ง ที่ถูกบันทึกไว้อย่างละเอียด ทั้งภาพวิดีโอและเอกสารลับ ที่ระบุถึงการแทรกแซงผลคะแนน ได้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้ทหารระดับปฏิบัติการเริ่มตัดสินใจทิ้งฐานที่มั่น และวางอาวุธอย่างต่อเนื่อง
ภาพของทหารกัมพูชาที่วิ่งหนีตายเข้าสู่ป่าละเมาะ และทิ้งรถถังไว้เป็นอนุสรณ์แห่งความพ่ายแพ้ กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่การกดขี่ไม่อาจยืนยงอยู่ได้ ภายใต้แสงสว่างแห่งความจริง ที่กำลังสาดส่องไปทั่วแผ่นดินอินโดจีนในเวลานี้
ลึกลงไปใต้พื้นดินหลายสิบเมตร ในจุดยุทธศาสตร์ที่ถูกปกปิดเป็นความลับสูงสุด ใจกลางเมืองหลวง บรรยากาศภายในหลุมหลบภัยที่ควรจะปลอดภัยที่สุด กลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แทบจะระเบิดออก เครื่องปรับอากาศที่ทำงานอย่างหนัก ไม่อาจลดทอนความร้อนรุ่มในใจของผู้นำที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับการขนานนามว่า แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค เมื่อแผนที่บนจอภาพแสดงให้เห็นถึงจุดสีแดงของความพ่ายแพ้ ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วตลอดแนวชายแดน ในขณะที่ด้านบนดิน ทหารระดับปฏิบัติการที่เคยเป็นโล่มนุษย์ กลับเริ่มละทิ้งหน้าที่ด้วยความรู้สึกถูกทรยศ ข้อมูลลับที่รั่วไหลออกมาจากวงในระบุว่า ความแตกแยกของกลุ่มผู้นำระดับสูง ถึงจุดที่ไม่อาจประสานได้อีกต่อไป
เมื่อพลเอกเตียบัญ ตัดสินใจเปิดตู้เซฟปริศนา ที่เก็บงำหลักฐานการคอร์รัปชันครั้งประวัติศาสตร์ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง แต่เป็นรายชื่อของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาณาจักรสแกมเมอร์ในปอยเปต ที่ทำลายชีวิตผู้คนมานับแสนคน ความเงียบที่น่ากลัว เริ่มครอบคลุมพนมเปญ เมื่อระบบสื่อสารภายในกองทัพเริ่มล้มเหลว ข่าวการที่ทหารพรานไทย และหน่วยรบพิเศษ สามารถบุกเข้ายึดตู้เซฟลับของนายพลกัมพูชาได้ที่แนวหน้า
กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทั่วโลกได้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเมืองที่โหดเหี้ยม ภายในนั้น บรรจุไปด้วยเอกสารการโอนเงินจำนวนมหาศาล และแผนการขยายอิทธิพลของทุนสีเทา ที่ใช้กองทัพเป็นเครื่องมือในการคุ้มกัน สิ่งนี้เองที่เป็นชนวนเหตุ ทำให้ทหารในพนมเปญหลายกองพัน เริ่มสั่งวางอาวุธโดยไม่มีการต่อสู้ เพราะพวกเขาเริ่มตระหนักแล้วว่า เลือดที่หลั่งรินในสนามรบนั้น ไม่ใช่เพื่อปกป้องชาติ แต่เพื่อปกป้องกองเงินที่มาจากการฉ้อโกงประชาชนของตนเองและเพื่อนบ้าน ภาพของรถถังที่ถูกจอดทิ้งไว้ และทหารที่เปลี่ยนชุดเป็นพลเรือนเพื่อหนีตาย กลายเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดยุคสมัย ที่ใช้อำนาจเป็นธรรม ในขณะเดียวกัน บนเวทีโลกพายุอีกลูกกำลังตั้งเค้า เมื่อสามมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ได้เริ่มขยับตัวตามยุทธศาสตร์ใหม่ เพื่อกดดันรัฐบาลพนมเปญ ให้ยุติการสนับสนุนเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ การประกาศความร่วมมือทางการทหารและเทคโนโลยีกับประเทศไทยในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการซ้อมรบ แต่คือการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่า โลกจะไม่ยอมรับการใช้อำนาจที่ไร้ความชอบธรรมอีกต่อไป
ระบบดาวเทียมอัจฉริยะของฝ่ายมหาอำนาจได้ตรวจจับความเคลื่อนไหวในระดับเซนติเมตร ทำให้ที่ซ่อนตัวใต้ดินของผู้นำกัมพูชาไม่เป็นความลับอีกต่อไป นี่คือความกดดันที่บีบคั้น ราวกับคีมเหล็กที่พร้อมจะขยี้ระบอบอำนาจเก่าให้แหลกลาน ท่ามกลางเสียงเรียกร้องของประชาชนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ทางด้านชายแดนไทย ความระมัดระวังยังคงอยู่ในระดับสูงสุด กองทัพไทยไม่ได้ใช้โอกาสนี้ในการรุกรานเพื่อขยายดินแดน แต่ใช้เพื่อสถาปนาเขตปลอดภัย และกวาดล้างรังโจรให้สิ้นซาก การใช้เครื่องบินขับไล่ F-16 และ T-50TH ในการบินลาดตระเวนด้วยความเร็วเหนือเสียง เป็นการส่งสารที่ชัดเจน ถึงใครก็ตามที่ยังคิดจะใช้กำลังอาวุธหนักอย่าง BM-21 เข้าตอบโต้ว่า ทุกนัดที่ยิงออกมาจะถูกสวนกลับด้วยความแม่นยำระดับศัลยกรรม ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีนี้เอง ที่ทำให้กองทัพกัมพูชาเกิดภาวะอัมพาตทางการสั่งการ เมื่อผู้บังคับบัญชาไม่สามารถติดต่อหน่วยย่อยได้ และหน่วยย่อยเอง ก็เลือกที่จะเดินเข้ามอบตัวกับทหารไทย พร้อมน้ำตาที่ได้รับการปฏิบัติอย่างมีศักดิ์ศรี และได้รับอาหารมื้อแรกในรอบหลายวัน จากความเมตตาของศัตรู ที่พวกเขาเคยถูกสั่งให้เกลียดชัง
เมื่อสถานการณ์ก้าวเข้าสู่จุดวิกฤตที่ไม่อาจย้อนกลับได้ ปฏิบัติการทางทหารที่แม่นยำและรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี ก็ได้อุบัติขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ บนหน้าจอเรดาร์ของกองทัพอากาศไทย พิกัดของคลังแสงและฐานยิงจรวด BM-21 ของฝ่ายกัมพูชา ถูกล็อกเป้าหมายอย่างถาวร ทันทีที่คำสั่งอนุมัติถูกส่งผ่านระบบเครือข่ายศูนย์กลางการรบ เครื่องบินขับไล่ T-50TH ที่ได้รับฉายาว่าอินทรีทอง พร้อมด้วยพี่ใหญ่ F-16 ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และมุ่งหน้าสู่เป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนของอีกฝ่ายกว่า 100 กิโลเมตร การโจมตีในครั้งนี้ไม่ใช่การสุ่มยิงแบบไร้ทิศทาง แต่เป็นการใช้อาวุธนำวิถีที่มีความเที่ยงตรงสูง ถล่มลงกลางจุดยุทธศาสตร์ที่พระตะบอง และรอบพนมเปญ เสียงระเบิดที่ดังกึกก้อง เปรียบเสมือนเสียงระฆังมรณะที่ส่งถึงระบอบอำนาจเก่า เป็นการตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงและเชื้อเพลิง ที่จะใช้หล่อเลี้ยงกองทัพที่กำลังสับสนวุ่นวาย วิเคราะห์ในเชิงยุทธวิธี สิ่งที่ทำให้กองทัพไทยมีความเหนือกว่าอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่เพียงแค่จำนวนเครื่องบิน หรือรถถัง
แต่คือความล้ำสมัยของอาวุธคลื่นความถี่สูง และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรก อาวุธที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี้ ได้แผ่กระจายคลื่นรบกวนเข้าสู่ระบบการสื่อสาร และระบบนำทางของปืนใหญ่ฝ่ายกัมพูชา ส่งผลให้กองกำลังที่เคยอ้างว่ามีแสนยานุภาพมหาศาล ต้องกลายเป็นอัมพาต ทหารประจำเครื่องยิงจรวด BM-21 พบว่าหน้าจอควบคุมของพวกเขาดับวูบ และไม่สามารถรับคำสั่งจากส่วนกลางได้ ในขณะที่กระสุนปืนใหญ่ M750 ของไทย ที่ยิงสวนกลับมานั้น มีความแม่นยำราวกับการจับวาง ทุกนัดที่ตกลงกลางฐานที่มั่นทำให้แนวรับที่เคยแข็งแกร่ง พังทลายลงในพริบตา นี่คือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนผ่านจากสงครามยุคเก่า ที่เน้นปริมาณกำลังพล ไปสู่สงครามยุคใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญา และเทคโนโลยีชั้นสูง ในขณะที่สนามรบกำลังลุกเป็นไฟ ข้อมูลจากสายลับระดับสูงระบุว่า ความล้มเหลวในการตอบโต้ของกัมพูชา เกิดจากการที่สายการบังคับบัญชา ถูกทำลายด้วยความหวาดระแวง การที่ผู้นำสูงสุดต้องลงไปซ่อนตัวอยู่ในฐานบัญชาการใต้ดินที่ลึก และซับซ้อนราวกับทางวังกบทำให้การสั่งการที่ฉับไวนั้นเป็นไปไม่ได้เลย ทหารระดับล่างที่เห็นเพื่อนร่วมรบต้องจบชีวิตลงไปกว่า 24 ราย จากการปะทะในเวลาเพียงไม่กี่นาที เริ่มตระหนักว่า พวกเขาถูกทิ้งให้เผชิญกับเทคโนโลยีมหาปลัยเพียงลำพัง ความเปราะบางของข้อตกลงทางการทูตในอดีต ถูกเปิดเผยออกมาว่า มันเป็นเพียงฉากหน้าเพื่อซื้อเวลาในการสะสมอาวุธ แต่เมื่อต้องเผชิญกับความจริงที่ว่า อาวุธเหล่านั้นไม่สามารถทำอะไรเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยได้เลย ความเชื่อมั่นที่เคยมีก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ทหารในหลายจุดจึงตัดสินใจทิ้งฐานที่มั่น และรถถังกว่า 6 คันไว้เบื้องหลัง เพื่อเอาชีวิตรอดเข้าไปในป่าลึก ความล้มเหลวของกัมพูชาในยุทธการครั้งนี้ ยังชี้ให้เห็นถึงความผิดพลาดเชิงกลยุทธ์ที่ร้ายแรง นั่นคือการประเมินความสามัคคีและขีดความสามารถของไทยต่ำเกินไป รัฐบาลไทยไม่ได้เพียงแค่ตอบโต้ด้วยกำลังทหาร แต่ยังใช้มาตรการปิดล้อมทางเศรษฐกิจ และสงครามข้อมูลข่าวสารควบคู่กันไป การเปิดโปงหลักฐานการทุจริตเลือกตั้งโดยเตียบันได้ กลายเป็นกระสุนนัดที่สำคัญที่สุดที่ยิงเข้ากลางหัวใจของระบอบคุณ เมื่อความชอบธรรมในการใช้อำนาจหายไป ทหารที่เคยสู้ตายถวายหัว ก็เริ่มตั้งคำถามถึงความหมายของการพลีชีพ
การวางอาวุธของกองกำลังในพนมเปญจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากการคำนวณที่ถี่ถ้วนแล้วว่า การรบเพื่อปกป้องผู้นำที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน ในขณะที่ประเทศกำลังถูกเผาผลาญด้วยไฟสงครามและการทุจริตนั้น เป็นทางเลือกที่นำไปสู่ความตายที่ไร้เกียรติยศอย่างที่สุด
ท่ามกลางเสียงระเบิดที่ยังคงดังกึกก้องอยู่ไกลออกไป ยุทธการที่แท้จริงไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การทำลายล้างทางกายภาพ แต่คือการถอนรากถอนโคนอาณาจักรนอกกฎหมายที่ฝังตัวอยู่ตามแนวชายแดนมาอย่างยาวนาน เป้าหมายสำคัญในลำดับถัดไปของกองทัพไทย ร่วมกับปฏิบัติการข่าวกรองระดับโลก คือการทำลายรังสแกมเมอร์และฟาร์มมนุษย์ ในพื้นที่ปอยเปตและพระตะบอง อาคารคาสิโนหรูหราที่ฉากหน้าดูเหมือนวิมานของนักเสี่ยงโชค กลับกลายเป็นศูนย์บัญชาการลับที่ใช้กักขังและบังคับใช้แรงงานทาสเพื่อก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์ทำลายชีวิตคนไทยและผู้คนทั่วโลก ข้อมูลจากการเจาะระบบและการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงจากสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น เผยให้เห็นว่าชั้นบนสุดของอาคารเหล่านี้ ถูกดัดแปลงเป็นรังของพลซุ่มยิง และคลังเก็บอาวุธเบา เพื่อใช้ป้องกันผลประโยชน์ของกลุ่มทุนสีเทา ที่ได้รับการหนุนหลังโดยผู้มีอิทธิพลในพนมเปญ เมื่อความจริงถูกเปิดโปง ยุทธศาสตร์ของสามมหาอำนาจ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย จึงขยับฐานะจากผู้สังเกตการณ์มาเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับประเทศไทยอย่างเต็มตัว การกวาดล้างครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอธิปไตยเหนือดินแดน
แต่คือภารกิจมนุษยธรรมระดับสากล ทหารพรานจู่โจมของไทยได้รับการสนับสนุนเทคโนโลยีการมองเห็นในที่มืด และระบบตรวจจับสัญญาณชีพที่แม่นยำที่สุดทำให้สามารถบุกเข้าเคลียร์อาคารเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว โดยแทบไม่ต้องเสียเลือดเนื้อของฝ่ายบริสุทธิ์ ภาพของกลุ่มทุนสีเทา และเครือข่ายจีนเทา ที่วิ่งหนีตายออกจากตึกเหมือนผึ้งแตกรัง กลายเป็นภาพพจน์ที่ยืนยันว่า ไม่มีที่ซ่อนใดจะปลอดภัยอีกต่อไป เมื่อมหาอำนาจโลกตัดสินใจประสานมือกัน เพื่อล้างบางอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้ให้สิ้นซากจากแผ่นดินอินโดจีน ในเชิงวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจ สงครามในครั้งนี้ได้ส่งผลกระทบรุนแรงกว่ากระสุนปืนใหญ่หลายเท่าตัว เงินในคลังของรัฐบาลพนมเปญเริ่มร่อยหรอลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากต้นทุนในการรบนั้นสูงมหาศาล สภาพคล่องทางการเงินที่เคยได้จากธุรกิจมืดและคาสิโน ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงจากการปิดชายแดน และการยึดทรัพย์สินโดยกองทัพไทย ค่าเงินเรียวเริ่มดิ่งเหวอย่างต่อเนื่อง เมื่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติมลายหายไป ทั่วโลกต่างมองว่า การพึ่งพาเศรษฐกิจสีเทา และการคอร์รัปชันในระบบการเลือกตั้ง ที่เตียบันนำมาแฉนั้น
คือจุดจบที่ทำให้ประเทศกัมพูชา ต้องตกอยู่ในสภาวะล้มละลายทางการเมือง และเศรษฐกิจพร้อมกัน ในขณะที่ประเทศไทยยังคงรักษาเสถียรภาพไว้ได้อย่างมั่นคง ด้วยความชอบธรรมในการป้องกันตนเอง และการสนับสนุนจากพันธมิตรผู้ทรงอิทธิพล สิ่งที่น่าสนใจและควรค่าแก่การตั้งข้อสังเกตคือ ความเปราะบางของข้อตกลงทางการทูตระหว่างกัมพูชากับจีน ที่หลายคนเคยคิดว่าจะแข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้า ทว่าในความเป็นจริง เมื่อสถานการณ์ก้าวเข้าสู่ภาวะสงคราม และการเปิดโปงความโสมมของธุรกิจมืด จีนกลับเลือกที่จะวางตัวเป็นกลาง และเน้นผลประโยชน์ด้านการค้ามาก กว่าจะเอาชื่อเสียงมาแลกกับระบอบการปกครองที่กำลังล่มสลาย
การที่กองทัพไทยสามารถยึดรถถังเพิ่มได้อีก 6 คัน และการที่ทหารกัมพูชาจำนวน 24 ราย ต้องเสียชีวิตในการปะทะที่ไร้การสนับสนุนจากส่วนกลาง คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชี้ให้เห็นว่า การเมืองที่สร้างขึ้นบนฐานของการทุจริต และการหลอกลวงประชาชนนั้น เมื่อถึงเวลาคับขัน จะไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างแท้จริง ทิ้งให้ผู้นำที่เคยยิ่งใหญ่ ต้องนั่งรอวันอวสานอยู่ในที่หลบภัยใต้ดินเพียงลำพัง ท่ามกลางเสียงสาปแช่งของประชาชน ที่ถูกทอดทิ้งให้เผชิญกับผลกรรมของสงคราม
เมื่อเข็มนาฬิกาของการนับถอยหลัง 72 ชั่วโมงสิ้นสุดลง
บรรยากาศเหนือสมรภูมิที่เคยคละคลุ้งด้วยกลิ่นดินปืน เริ่มจางหายไปแทนที่ด้วยความเงียบงัน ที่เต็มไปด้วยความหมาย ผลกระทบจากยุทธการครั้งนี้ รุนแรงและลึกซึ้งเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ข้อมูลสรุปความเสียหายเบื้องต้นระบุว่า ฝ่ายกัมพูชาต้องสูญเสียกำลังพลในระดับปฏิบัติการไปมากกว่า 24 ราย จากการปะทะที่ไร้ทางสู้ ในขณะที่รถถังจำนวน 6 คัน ที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ กลับกลายเป็นเพียงซากเหล็กที่ถูกกองทัพไทยยึดไว้ได้ทั้งหมด ทว่าสิ่งที่น่าประทับใจและกลายเป็นภาพจำไปทั่วโลก กลับไม่ใช่ภาพความพ่ายแพ้ แต่เป็นภาพความมีมนุษยธรรมของกองทัพไทย ที่แสดงออกต่อศัตรูผู้จำนน การปล่อยตัวเชลยศึกจำนวน 18 นายที่ได้รับการดูแลอย่างดี กลับคืนสู่ครอบครัว เป็นการส่งสารที่ทรงพลังยิ่งกว่ากระสุนปืนใหญ่ใดๆว่า คนไทยไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อการเข่นฆ่า แต่เพื่อกวาดล้างความอยุติธรรมที่กัดกินภูมิภาคนี้มานานแสนนาน ลึกลงไปในเชิงโครงสร้างทางการเมือง การที่ทหารในพนมเปญตัดสินใจวางอาวุธ และปฏิเสธคำสั่งของผู้นำที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน
คือสัญญาณเตือนภัยสุดท้ายที่ชี้ให้เห็นว่า ระบอบอำนาจเก่าได้ล่มสลายลงแล้วอย่างสมบูรณ์
ความเปราะบางของข้อตกลงทางการทูตในอดีต ถูกกระชากหน้ากากออกมาให้เห็นว่า มันเป็นเพียงฉากบังหน้าของการคอร์รัปชันและการแสวงหาผลประโยชน์ของกลุ่มทุนสีเทา ความสูญเสียในครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ชีวิตทหาร หรืออาวุธยุทโธปกรณ์ แต่มันคือการสูญเสียความชอบธรรมในระดับรากฐาน เมื่อความจริงที่เตียบัญแฉออกมาถูกผนวกเข้ากับความพ่ายแพ้ในสนามรบ รัฐบาลพนมเปญจึงตกอยู่ในสถานะผู้ลี้ภัยในบ้านเกิดของตนเอง ท่ามกลางกระแสการลุกฮือของประชาชน ที่เริ่มเรียกร้องหาอนาคตใหม่ที่ไร้การกดขี่ ทางด้านประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน รอยยิ้มที่เลือนหายไปหลายสัปดาห์ เริ่มกลับมาปรากฏให้เห็นอีกครั้ง เมื่อกองทัพประกาศให้พื้นที่กว่า 500 ไร่ ที่เคยเป็นเขตสู้รบ และถูกทวงคืนกลับมาได้นั้น ปลอดภัย 100% และอนุญาตให้เกษตรกรกลับเข้าทำกินได้ตามปกติ ป่าที่เคยเต็มไปด้วยกับดักและซุ้มเสียงของสงคราม บัดนี้กำลังจะถูกพัฒนาให้เป็นเขตความมั่นคงที่ยั่งยืน ด้วยระบบตรวจจับอัจฉริยะที่ยากจะเจาะทะลุ
บทเรียนจากสุสาน 1,000 ศพที่โอสเมตกลายเป็นเครื่องเตือนใจที่สำคัญว่า ความรุนแรงที่เกิดจากความทะเยอทะยานของผู้นำที่ไร้คุณธรรม มักจบลงด้วยโศกนาฏกรรมของประชาชนเสมอ ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า ความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ได้มาจากขนาดของกองทัพเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความสามัคคีของคนในชาติ และการยึดมั่นในความถูกต้องแม่นยำ ในขณะที่พายุสงครามเริ่มสงบลง ภารกิจถัดไปที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน คือการเยียวยารอยร้าวในใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบ แม้บาดแผลทางกายจะรักษาได้ แต่บาดแผลจากการถูกทรยศโดยผู้นำของตนเองนั้น ต้องใช้เวลา ความล้มเหลวของกัมพูชาในยุทธการครั้งนี้ ยังส่งผลกระทบลูกโซ่ไปถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลก ที่เริ่มไหลออกจากพนมเปญมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครและเวียดนาม สิ่งนี้คือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดว่า ในยุคสมัยใหม่อำนาจที่ปราศจากความชอบธรรม และเทคโนโลยีที่ปราศจากคุณธรรม ไม่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ภายใต้แสงสว่างแห่งความจริง กองทัพไทยยังคงวางกำลังอย่างแนบเนียน และพร้อมตอบโต้ภายใน 60 วินาที หากมีการยั่วยุรอบใหม่ แต่เหนือสิ่งอื่นใด นี่คือชัยชนะของมนุษยธรรม เหนือความโสมมของการเมืองสีเทา ที่โลกจะจดจำไปอีกนานแสนนาน
บทสรุปของมหากาพย์แห่งความขัดแย้งในครั้งนี้ ไม่ได้จบลงเพียงแค่ชัยชนะทางการทหาร แต่คือการส่งสัญญาณที่สั่นสะเทือนไปถึงระเบียบโลกใหม่ในภูมิภาคอินโดจีน เมื่อฝุ่นควันจากสนามรบจางลง สิ่งที่ปรากฏชัดเจนคือความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของระบอบอำนาจที่พึ่งพาการฉ้อฉล และการสร้างอาณาจักรบนความทุกข์ยากของมนุษย์ การที่เตียบันนำหลักฐานการโกงเลือกตั้งออกมาตีแผ่ จนนำไปสู่การที่ผู้นำสูงสุดต้องหนีลงไปกบดานในหลุมหลบภัยใต้ดินนั้น เป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดยุคสมัยแห่งความมืดมน กองทัพไทยได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้สร้างขึ้นจากปืนใหญ่ BM-21 หรือการสะสมอาวุธหนัก แต่สร้างขึ้นจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ผนวกเข้ากับความชอบธรรมและการยอมรับจากนานาชาติ การสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ได้ยกระดับให้ประเทศไทย กลายเป็นป้อมปราการด่านหน้าในการกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติ และทุนสีเทาอย่างเด็ดขาด เมื่อมองไปในอนาคต ความเสี่ยงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ไม่ใช่การปะทะกันด้วยอาวุธหนักในรูปแบบเดิมอีกต่อไป แต่คือการฟื้นฟูเสถียรภาพ และความเชื่อมั่นในพื้นที่รอยต่อชายแดน
กองทัพไทยยังคงดำรงความพร้อมในระดับสูงสุด โดยมีคำสั่งให้หน่วยรบพิเศษ และกองบินขับไล่ เตรียมพร้อมตอบโต้สถานการณ์ผิดปกติ ภายในเวลาเพียง 60 วินาที นี่คือมาตรฐานใหม่ของการป้องปราม ที่ทำให้ผู้ที่คิดจะก่อความวุ่นวาย ต้องยั้งคิดอย่างหนัก ความสูญเสียของฝ่ายตรงข้าม ที่มีทหารเสียชีวิตรวม 24 นาย และการสูญเสียรถถัง 6 คัน เป็นบทเรียนราคาแพงที่ย้ำเตือนว่า ยุคของการใช้กำลังเข้าข่มขู่นั้น ได้ผ่านพ้นไปแล้ว ในขณะที่เชลยศึก 18 นาย ที่ถูกปล่อยตัวกลับไป พร้อมกับมิตรภาพ จะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งสันติภาพ ที่จะบอกเล่าความจริงให้ชาวกัมพูชาได้รับรู้ว่า ใครคือมิตรแท้ที่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ในยามที่พวกเขาถูกผู้นำของตนเองทอดทิ้ง สงครามกวาดล้างฟาร์มมนุษย์ และรังสแกมเมอร์ในปอยเปตที่ลุกลามสู่การปะทะตามแนวชายแดน ได้สร้างบทเรียนที่สำคัญให้แก่ประชาคมอาเซียนว่า ความร่วมมือด้านความมั่นคงยุคใหม่ ต้องก้าวข้ามเรื่องเขตแดน ไปสู่การจัดการปัญหาต้นตอของอาชญากรรมอย่างจริงจัง ปฏิบัติการร่วมระหว่างไทยและสามมหาอำนาจในครั้งนี้ คือแม่แบบของการจัดการปัญหาทุนสีเทา ที่โลกจะนำไปปรับใช้ในภูมิภาคอื่น
การที่ธงชาติไทยกลับมาปลิวไสวเหนือพื้นที่ทับซ้อน และเขตความมั่นคง 500 ไร่ ไม่ใช่การประกาศศักดาของผู้รุกราน แต่คือการประกาศอธิปไตยเหนือความถูกต้องที่ปกป้องทั้งชีวิต และทรัพย์สินของพลเรือนทั้งสองฝากฝั่ง การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในพนมเปญหลังจากนี้ อาจนำไปสู่การปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่ ที่ประชาชนจะมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง โดยมีบทเรียนจากความพ่ายแพ้ในวันนี้ เป็นเครื่องเตือนใจถึงจุดจบของอำนาจที่ไร้รากฐาน ในท้ายที่สุดนี้ การเดินทางผ่านสารคดีเชิงกลยุทธ์ชุดนี้ทำให้เราเห็นว่า ท่ามกลางวิกฤตและความขัดแย้ง แสงสว่างแห่งความหวังมักจะเกิดขึ้นเสมอ หากเรายึดมั่นในหลักการและความถูกต้อง ประเทศไทยได้แสดงจุดยืนที่แข็งแกร่ง และสง่างามบนเวทีโลก พร้อมที่จะเป็นผู้นำในการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืน ผ่านความเหนือกว่าทั้งด้านปัญญาและยุทโธปกรณ์ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์เจาะลึกในครั้งนี้ หากท่านเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ และต้องการติดตามสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ที่เข้มข้นในระดับโลกต่อไป โปรดกดถูกใจ กดแบ่งปัน และแสดงความคิดเห็น เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกับเรา
เพราะเสียงของคุณคือพลังในการขับเคลื่อนความจริงให้ปรากฏสืบไป และพบกันใหม่ในสารคดีเชิงยุทธศาสตร์ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอให้สันติภาพจงบังเกิดแก่ทุกท่าน สวัสดี